เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา สสประทวนสุทธิอำนวยเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนายขวัญชัยจำนงสาร ทีมงานผู้ช่วยสสลพบุรีเขตหนึ่ง โดยมีฝ่ายปกครองท้องถิ่น นำโดยนายวิบูลย์โพสี นายกเทศมนตรีตำบลแก่งเสือเต้น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแก่งเสือเต้นและนักพัฒนาชำนาญการ พร้อมฝ่ายปกครองท้องที่นำโดยกำนันมานะวงนิ่ม กำนันตำบลหนองบัว มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลหนองบัว และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบถุงยังชีพพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนชาวตำบลหนองบัว ที่ได้อาศัยอยู่ในเขตปกครองของเทศบาลตำบลแก่งเสือเต้น ประกอบด้วยหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ หมู่ที่เจ็ด และหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำไหลหลากเมื่อครั้งเกิดอุทกภัย และภัยวิกฤตโควิด สิบเก้า พร้อมด้วยผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับประชาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของการดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างทั่วถึง ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือปตท.ที่มอบถุงยังชีพและหน้ากากอนามัยมาให้ทางอำเภอฝ่ายปกครองอำเภอพัฒนานิคม แจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และในโอกาสที่ได้เยี่ยมชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นนี้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาชมความสวยงาม และนั่งรถไฟลอยน้ำถ่ายรูปกับพนังกั้นน้ำที่สวยงาม นอกจากที่เที่ยวแล้ว บ้านแก่งเสือเต้นยังมีความขึ้นชื่อในเรื่องอาหารประเภทปลาที่สดใหม่จากเขื่อนอาทิร้านอาหารเอ๋ปลาทอดสมุนไพรที่มีเมนูอาหารจากปลาหลากหลายสดใหม่ รสชาติอร่อย ราคาเป็นกันเอง พิกัดความอร่อยอยู่ที่ทางหลวง สามศูนย์หนึ่งเจ็ด ลพบุรี พัฒนานิคมวังม่วง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อร่อยจริงๆนะจ๊ะ ภาพข่าวโดยลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วผู้สื่อข่าวพิเศษลพบุรีโพสต์ทีวีลำดับภาพตัดต่อ ภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน